เอาละคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้คุณอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องผมมียอด dislike เทียบเท่ากับยอดไลค์เลยพอๆกันอาจจะสูสีกันนิดหน่อย หากใครสงสัยว่าทำไมถึงมีคนมากดถล่ม dislike ใส่ผม ผมจะสรุปให้สั้นๆว่าตอนนี้ผมกำลังมีดราม่าอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนัก และตอนนี้ผมกำลังโดนแฟนคลับของช่องอื่นถล่มด้วยการกด dislike ใส่ แต่ถามว่าส่งผลอะไรไหม ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่แค่มาทำให้ช่องของผมนั้นดูแย่ Well ผมจะแก้ปัญหานี้ยังไงน่ะเหรอ หากคุณดูวิดีโอนี้อยู่ Subscribe ผม สนับสนุนผม มาร่วมกับผม เพื่อเป็นการตอบโต้ให้กับไอเด็กกระโปรงพวกนั้น และแน่นอนดราม่าครั้งนี้จะเละกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมา และหากคุณช่วยผม ผมอยากจะขอบคุณพวกคุณมาก เพียงแค่กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เอาละไปชมวิดีโอกันเลย Hi นี่คือช่วงผมว่าไม่มีสาระ และแน่นอนช่วงผมว่าไม่มีสาระนี้ผมก็ต้องมาพูดอะไรสักเรื่องนึง ไม่เรื่องของตัวเองก็เรื่องของคนอื่น ซึ่งพวกคุณอยากจะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะฟัง ผมอยากจะบอกว่าก็ ใจเย็นนะ นี่เป็นแค่เรื่องของผม เรื่องในอดีต พวกคุณไม่ต้องคิดมากนะ แบบ ไม่ต้องคิดมาก แค่ฟังเฉยๆก็พอ เรื่องที่ผมจะพูด จะเล่าให้ฟังตอนนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วงเวลาของผมเมื่อปี 2018 ไม่สิ 2019 ไม่รู้สินะ <laughs> พยายามจะไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่ แต่การที่ผมมาพูดในครั้งนี้คือ ผมตั้งใจจะแบบว่าให้มัน ระบายออกมา คือผมไม่รู้สิ บางครั้งนะเวลาผมเล่าเรื่องของตัวเองที่มันอึดอัดจะให้ใครสักคนหนึ่งฟัง มันรู้สึกแบบว่ามันยังไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะ แต่พอผมทำคลิป แล้วก็เล่าเรื่องแล้วพูดออกมาเนี่ย ผมรู้สึก โล่งมากกว่านะ รู้สึกแบบ ปลดปล่อยอะ นั่นแหละ <laughs> ซึ่งถ้าเกิดผมเล่าเสร็จปุ๊บ พวกคุณที่ดูอยู่อย่าว่าแฟนผมนะ ก็ยังไงก็ได้นะ แต่แค่ฟังก็พอ พวกคุณไม่ต้องคิดอะไรหรอก โอเคไหม เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องในอดีตของผมเว้ย ที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มันพังชีวิตของผมไปเลย แต่ไม่ได้แบบว่าพังสูญเสียทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ แค่แบบว่ามัน เสียความรู้สึก นั่นแหละ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เป็นยังไง ก็โอเคแล้ว ผ่านมันมาแล้ว ก็ไม่คิดอะไรมันมากเว้ย แต่แค่มันยังจดจำอยู่ภายในใจแบบลึกๆ ก็แค่นั้นเอง มีวันหนึ่ง มีผู้หญิงน่ารักคนคนหนึ่งทักมาผม แล้วเราก็ คุยกัน แบบสบายๆ แบบเป็นเพื่อนกัน อยากจะคุยกันแบบรู้จักกัน นั่นแหละนะ แต่แล้วมาสักพักหนึ่งพวกเราคุยกันไปคุยมา พวกเราก็อยากเป็นมากกว่าแค่เพื่อน แล้วผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบทำไมมัน อะไรอะไรมันก็ ง่ายดีแบบว่าคนเราแบบ <laughs> ไม่รู้ดิเวลาชอบกันนี่มันรู้สึกแบบ ชอบกันและกันเนี่ยมันเหมือนเข้าหากันง่ายนะ แล้วทีเนี้ยผมกับแฟนของผมเนี่ยนะพวกเราก็แบบว่า ก็คบกันมา รู้นิสัยกันมา ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรแบบไหนแบบนี้อะนะแล้วนางก็รู้ว่าผมเป็นนิสัยแบบไหนนางรู้ว่าผมชอบมองสาวๆที่แบบหุ่นเอวดีๆผมสั้นอะไรแบบนี้ นางก็ ไม่ได้โกรธผมถึงบางครั้งนางจะหึงถึงบางครั้งนางจะโวยวายแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทะเลาะจนถึงกับต้องเลิกกันจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ แล้วส่วนผมก็รู้เกี่ยวกับเรื่องของนางที่แบบว่านางเคยเป็นแบบ เคยเป็นพวกแบบติดยามาก่อนเสพยาอะไรแบบนี้แหละนะ แล้วก็ดูดบุหรี่ แต่พอเราเริ่มคบกันเนี่ยผมก็ขอให้นางเนี่ยเลิก ยุ่งกับของพวกนี้ได้แล้วซึ่งนางเนี่ยนะเขาก็แบบ ตกลงโอเคเขาจะไม่ยุ่ง เลิกดูดบุหรี่ เลิกเสพยาไอซ์ นั่นแหละ และทีนี้พวกเราก็ใช้ชีวิตกันแบบ เหมือนกับคู่รักหลายๆคนที่กันแบบ ใครๆเขาก็ทำกันใช่ไหมที่แบบ มีความสุขด้วยกันพาไปกินนู่นพาไปกินนี่ สร้างความทรงจำไปดูหนังด้วยกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่แล้วทีนี้พอมาอยู่มาวันหนึ่งผมก็ จับได้ว่า สิ่งที่ผมขอให้นางเนี่ยอย่าทำพูดหลายๆครั้งว่าอย่าทำแต่นางก็ ทำเพราะว่าผมจับได้แล้วตอนนั้นผมก็ถามนางว่าเฮ้ยไหน จะไม่ยุ่งกับของพวกนี้แล้วไงเธอสัญญาแล้วนี่ว่าเธอจะไม่ยุ่งกับยาเสพติดพวกนี้ ใช่ไหมบุหรี่ก็เลิกแล้วไอ้ของแค่นี้ทำไมถึงมันได้เลิกยากนักหนา ซึ่งเราก็ คุยกันไปแล้วก็ปรับความเข้าใจ สรุปแล้วมันก็จบลงได้ด้วยดี นางบอกว่านางจะไม่ กลับไปเสพมันอีกแต่แล้วทีนี้ ระหว่างที่เราใช้ชีวิตกันมาอย่าง ปกติดีเนี่ยนะ <laughs> ผมก็มีความสุขกับการทำงานของตัวเอง แล้วส่วนแฟนของผมก็มีความสุขกับการทำงานของตัวเองด้วยเช่นกัน แต่ก็หลายๆครั้งนางก็จะมักจะมาบ่นเกี่ยวกับเรื่องแบบ เรื่องที่ทำงานว่าเป็นยังไงอะไรยังไง รู้สึกเครียดทำงานแล้วไม่ได้ยอด ขายของไม่ได้ยอดอะไรแบบนี้ เขาก็บ่นให้ผมฟังตลอด ซึ่งผมเองก็เป็นคนถามเขาเสมอว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็บ่นให้ฟังได้ เขาก็จะบ่นให้ผมฟังตลอดนั่นแหละนะ ซึ่งผมก็หวังว่าการที่แบบมานั่งฟังเรื่องของเขาเนี่ยมันจะเป็นการระบายความรู้สึกของเขาได้ดี แต่แล้วทีนี้ผมก็ จับ นางได้อีกแล้วว่านาง แบบ <laughs> นาง เสพยาอีกแล้ว แล้วผมก็ถามว่ามันเป็นอะไร มันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเลิกไม่ได้ นางก็บอกว่านางเครียด ก็เลยต้องเสพมัน ซึ่งผมก็ถามว่า มันจำเป็นเหรอ เรามีวิธีตั้งหลายวิธีทำไมถึงเลือกที่จะเสพ มันเพื่อ คลายความเครียด ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นด้วย สารเสพติดอย่างนี้เนี่ยนะ เวลาคุณรู้สึกแบบเครียด คุณรู้สึกไม่มีความสุข คุณจะทำยังไง เป็นผมผมก็จะเล่นเกม หรือเป็นคุณคุณก็อาจจะไปหาของกินเพื่อกินและคลายเครียดใช่ไหมล่ะ ซึ่งใครๆหลายคนเขาก็ทำกัน แต่นางพูดกับผมว่า ใช้วิธีเนี้ยการเสพยาเนี่ยมัน คือมันดีกับตัวเขาอะคือนางไม่ได้พูดอย่างนั้นนะแต่คือแบบผมแค่แบบ ก็อธิบายแบบง่ายๆแหละ <laughs> แต่แล้วทีนี้เว้ยผมรู้สึกแบบว่าการจับ ได้ครั้งสุดท้ายครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือผม โมโหมากเลยนะ แล้วก็โกรธมากด้วย แล้วเราก็ทะเลาะกันแบบหนักมากๆแล้ว เราก็ ทะเลาะตบตีกันส่วนผม ก็แบบ โกรธแบบสุดๆเลยอะ <laughs> จนกระทั่งพอเราคุยกันเสร็จแล้วใช่ไหมไอ้เรื่องเนี้ยแล้วผมก็ถามว่าไอ้คนที่ขายยาให้เนี่ย ไอ้คนคนเนี้ยบ้านมันอยู่ไหนนางก็ไม่ยอมตอบนู่นนี่นั่น ซึ่งผมก็ลองไปหาวิธีหลายๆวิธี ก็เลยลองไปค้นในมือถือของนางดูแล้วก็ติดต่อไปเลยว่าขอร้องว่า อย่าไปยุ่งกับนางนะ ถ้าเกิดนางทักมาขอซื้อยาเสพติด ก็ให้ปฏิเสธไปอะไรแบบนี้ผมก็ทักไปด่านู่นนี่นั่นสารพัดเลยแหละแล้วพอมาตอนเช้า ผมไปทำงานใช่ไหมไอ้คนที่ผมทักไปด่ามันเนี่ย ก็มาคุยกับผมในที่ทำงาน แล้วก็บอกกับผมว่าเฮ้ยกูกับเองเนี่ยนะต้องมาเคลียร์กันหน่อยผมก็รู้สึกแบบว่าโมโห แล้วก็โกรธมากๆในเวลาเดียวกันแบบ ร้อนรุ่มไปหมดแล้วผมก็บอกกับว่าทำไมกูต้องไป กับมึงด้วยวะ ถ้าเกิดกูไปมึงจะกระทืบกูใช่ไหม มึงเอาเพื่อนมาดักตีหัวกูใช่ไหมผมรู้สึกแบบว่าทุกๆอย่างมันโมโหแบบ ทุกๆอย่างร้อนรุ่ม หัวใจเต้นแบบสูบฉีด ผมไม่ได้ยินเสียงรอบข้างนอกจากเสียงของไอ้เฮียนั่นที่อยู่ต่อหน้าผม <sighs> แล้วทีนี้ผมก็พูดกับมันไปว่ากูจะไม่เจรจากับเฮียอะไรกับมึงทั้งนั้น กูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่ามายุ่งแล้วผมก็บอกว่ากูจะไม่ คุยอะไรกับมึงทั้งนั้นเพราะตอนนี้กูอยากจะฆ่ามึงจะตายห่าอยู่แล้ว พอผมพูดไปแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยบอกว่า เออเข้ามาดิเข้ามาเลยแล้วผมก็เดินเข้าไปหาเขาหยิบปากกาออกมาจากเสื้อ <laughs> เสร็จแล้วผมก็ทำร้ายเขาเขาจับแขนของผมสองข้าง ในขณะที่เขารู้ว่าผมจะเอาปากกาแทงเขาใช่ไหม ผมก็เอาหัวโขก โขกโขกหน้าเขาแบบจนเลือดออก แล้วเลือดเขาก็แบบ ติดหน้าผากผม แล้วผมก็พยายามจะ ฆ่าเขาไว้ได้แล้วพอมันถึงช่วงที่แบบว่าตรงจุดที่แบบว่าเฮ้ยเราแบบ ประชันชิดกันแล้วใช่ไหม แล้วมือแขนของผมเนี่ยนะก็เลยหลุดออกมาระหว่างการต่อสู้นั้นใช่ไหม แขนของผมว่างแต่มือของผมนั้นก็ยังมีปากกาอยู่ ในระหว่างนั้นผมก็เลยแบบเอาปากกานั้นแทงคอเขา เข้าไปจึกหนึ่งผมรู้สึกได้ว่าผมแทงเข้าไปแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ลึกนัก แค่แบบ เขาเรียกว่าไงดี เดี๋ยวนะเช็ดฝุ่นแป๊บหนึ่ง พอดีไม่ค่อยใช้นะ คือไอ้ตรงปลายประมาณเนี้ยเข้าไปในคอของเขาเว้ย ผมรู้สึกได้ว่ามันเข้าไปเสร็จแล้วเขาก็ดึงมันออกแล้วก็มีเลือดออกมานิดนึง แล้วเขาก็หนี ผมไป เดิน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 หนีไประหว่างทางเดินที่มีลูกค้าเต็มไปหมด ทุกๆคนมองผม พนักงานไม่ว่าจะลูกค้าหรือใครก็แล้วแต่ มองผมทุกคนกลัวหมดแล้วไอ้คนที่ขายยาให้แฟนผมเขาก็กลัว แล้วก็เดินหนี แล้วในขณะนั้นก็มีคนมาห้ามผมแต่ผมก็โวยวายออกไปว่า ทำไมพวกมึงต้องออกไปปกป้องไอ้เหี้ยนี่ไอ้ที่ขายยาให้กับแฟนกูวะ แบบนี้ทุกคนมอง มาที่ผมผมเดินไปชี้หน้าเลยแบบชี้หน้าเฮ้ย แบบนั้นเลยแล้วทีนี้ทุกคนก็แบบ จับผมแยกออก แล้วไอ้คนนั้นก็แบบ หนีกลับบ้าน แล้วส่วนผม เข้าห้องดำ ทีนี้เขาก็แบบมีคนมาสอบสวนผมเว้ยแล้วก็ถามว่าทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรไปอะไรยังไงแบบ ที่มาที่ไปเป็นอะไรยังไงอะนะ จะพูดทำไมมันซับซ้อนไปแล้วสรุปเขาถามว่าจะยังไงกันเรื่องนี้ พอดูว่าเหมือนแบบว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะจบถ้าเกิดสมมุติว่าเราออกไปเนี่ยนะเราอาจจะโดนเขาดักทำร้ายก็ได้ที่หน้าบ้านหรือไม่ก็ ที่ไหนสักที่หนึ่งซึ่งตำรวจที่ถามผมในตอนนั้นที่เขากำลังสอบสวนเขาก็ถามผมว่าสรุปจะยังไงจะปล่อยไปไหม หรือ จะให้ดำเนินต่อ ซึ่งตำรวจบอกว่าถ้าเกิดให้ผมดำเนินต่อใช่ไหมเขาก็จะสืบสวน แฟนผม แล้วก็ไอ้คนที่ขายยาให้ ซึ่งแฟนผมก็จะเข้าคุก และผมก็จะต้องอยู่คนเดียว หรืออีกวิธีหนึ่งคือปล่อยไป ซึ่งเขาก็จะไม่ยุ่งกับแฟนของผม ไม่ยุ่งกับคนที่ขายยาให้ ซึ่งแน่นอนครับ ผมเลือกที่ว่าจะปล่อยมันไป เสร็จแล้วทีนี้ที่ทำงานผมเนี่ยนะเขาก็เลยให้ผมเขียนใบลาออก แทนที่จะไล่ออก แล้วทีเนี้ยก็รอให้แบบว่าสัญญาใบลาออกเนี่ยรอครบปีนึงแล้วค่อยวนกลับไปทำงานนั่น และในระหว่างนั้นหลังจากที่ผมกลับมาบ้าน ผมก็รู้สึก เศร้า มาก เศร้ามากๆร้องไห้ไม่หยุดแล้วก็แบบ อีกแล้วเหรอ ทำไมทุกๆอย่างที่กูพยายาม มา ทำไมมันพังอีกแล้วเหรอ ทำไมทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวกูจะต้องทำให้ชีวิตกูแย่ เหรอ อีกแล้วเหรอ ซึ่งถ้าถามว่าจะให้โทษคนอื่นอย่างเดียวมันได้ไหม จริงๆก็ไม่ได้ จริงๆมันก็อยู่ที่ตัวผมด้วย ถ้าผมรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองในระหว่างนั้น ผมก็คงไม่จำเป็นต้องเขียนใบลาออก รอยยิ้มของพวกลูกค้าทุกๆครั้งที่ผมช่วยยกของ รอยยิ้มของเด็กตัวน้อยๆที่เดินมากับแม่ <laughs> ผมรักงานนั้นมากๆเลย แต่ ก็ทำอะไรไม่ได้ ผมสูญเสียงานนั้นไปแล้ว ผมก็ได้แต่นอนร้องไห้อยู่บนโซฟา แล้วก็คิดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งหลังจากนั้นผมก็แบบ นอนอยู่บ้านประมาณ3เดือนมั้ง3เกือบ4เดือน ในระหว่างนั้นผมก็ทำ YouTube ไปด้วยแหละ แล้วก็อยู่บ้านแบบ เหงาๆหงอยๆ อยู่เฉยๆแต่ในระหว่างนั้นนะ ระหว่างตอนที่ผมกลับมาทำคลิปใช่ไหมเล่นเกม Minecraft อะไรนะ ในช่วงเวลานั้นนะผมก็ ร้องไห้นะ แล้วก็แบบ คิดเสมอเลยว่าพยายามจะฆ่าตัวตาย ตลอดนั่งจ้องยาพารา4เม็ดว่าจะแบบคือมันลงไปดีไหมจะให้มันจบๆ ไม่ต้องพยายามแล้วไม่รู้พยายามไปทำไม ในเมื่อ ในความพยายามทั้งหมดที่กูทำมาแล้วมันเจ๊ง ต้องพยายามอีกแล้วมันเจ๊งอีกล่ะ จะทำไปทำไม <laughs> ตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นอ่ะนะแล้วบางครั้งก็แบบหยิบมีดมาแล้วก็จะแบบเอ้ยปาดคอแม่งให้มันจบๆไปเลยดีไหม ก็มีนะตอนช่วงเวลานั้นนะที่ผมทำแต่ สิ่งที่ทำได้ก็คือแค่นั่งมองมันเสร็จแล้วก็คิดว่า ไม่เอาดีกว่า กลัวเจ็บ <laughs> ไม่กล้าเว้ย อยากจะฆ่าตัวตายทั้งทีแต่ก็ไม่กล้าอยู่ดี สิ่งที่ทำได้คือผมก็แค่ นั่งเล่นเกมแล้วก็แคสเกมลง YouTube ให้ พวกคุณได้ดู ตอนนั้นมีคนดูประมาณ300ถึง400อะนะ เสร็จแล้วพอมาสักพักหนึ่งผมก็ ไออาการซึมๆของผมตรงนี้นะมันก็หายไป หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วทีนี้ผมก็ไปหางานทำแล้วพอหางานทำได้ใช่ไหมผมก็ ดีขึ้นแล้วทุกๆอย่างคือโอเคผมรู้สึกมีความสุขมากมากกว่าแต่ก่อนลืมเรื่องอดีตของตัวเองที่ตัวเองเคยทำ เคยพยายามจะฆ่าคน หรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็เลือกที่จะแบบเดินหน้าต่อแต่ถามหน่อยว่าในระหว่างตอนที่แบบ ผมโดนไล่ออกมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมไม่ใช่แค่ว่าผมร้องไห้อะไรอย่างเดียวหรอกนะแต่ว่า แฟนของผมเนี่ยคือเขาก็ คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นคือแฟนผมก็ เลิกยุ่งกับยาไปเลยรวมแม้กระทั่งบุหรี่ด้วย เขาไม่สูบ หลังจากที่เขาทำให้ผมสูญเสียงานนั่นน่ะนะ <laughs> ใช่ คนเราจะรู้สึกเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ สำนึกก็ต่อเมื่อตอนที่แบบ ทำชีวิตของตัวเองพังหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ นั่นแหละ ซึ่งผมเองก็เหมือนกัน กว่าจะแบบเวลาเราจะสำนึกอะไรสักเรื่องนึงได้เนี่ยเราก็แบบต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยแหละ ถึงแม้ตอนแรกเราจะดื้อดึงมันอะนะ แต่เมื่อมาถึงเวลาที่เราสำนึกแล้วแหละ ก็ ใช่เราก็ยอมมัน แล้วก็ไม่ทำมันแค่นั้นเอง แล้วส่วนคนขายยา ก็โทรมาหาผม คือเขาแบบว่า ไม่รู้ติดต่อไปยังไง จากแฟนผมมั้งนั่นแหละ คือเขาก็โทรมาคุยกับผม แล้วเขาก็แบบปรับความเข้าใจว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนขายนะ แต่แค่เป็นแบบว่าเป็นผู้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผู้ติดต่อ แล้วก็แบบจะเป็นคนแบบว่าแบบแฟนผมไปติดต่อใช่ไหม แล้วเขาก็จะ ติดต่อกับคนนี้ คนที่โทร แล้วก็ทอดทอดทอดกันไป ก็นั่นแหละ เขาก็อธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วเขาก็แบบว่า ให้ช่วยอะไรไหม แต่ผมก็ปฏิเสธไปว่าไม่ต้องการ แต่หลังจากนั้น เป็นไงต่อ เขา ก็แบบ คนที่คือแบบว่าเป็นคนที่แบบเคยแบบเกี่ยวกับเรื่องขายยานะ คือชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้น หลังจากที่เขาทำให้ชีวิตผมพังใช่ไหม เขาก็เลิกเสพยา มีงานทำ จากว่าหน้าที่แบบโคตรจะโทรม เพราะว่าเสพยา หน้าแม่งอย่างกับซอมบี้ จริงๆ ร่างกายเขาก็ดีขึ้น นั่นแหละ ผมรู้ได้ยังไงก็เป็นเพราะว่าตอนแรกที่ผมแบบเจอครั้ง ล่าสุดคือเขาก็ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ถึงเขาจะดูอ้วนขึ้นก็เถอะนะ <laughs> ใช่ เขาดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนจริงๆ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนคือแบบผอมแล้วก็แบบหน้าโทรมจนดูไม่ได้เลยแหละ ก็นั่นแหละ ตอนที่เขาคุยกับผมเขาก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วเขาก็บอกว่าขอโทษนะ อะไรแบบเนี้ย ก็คุณผู้ชมที่กำลังนั่งฟัง <laughs> คุณผู้ชมที่กำลังนั่งฟังอยู่ในตอนนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ไม่ต้องมาว่าแฟนผมนะ คือ everything is fine โอเคไหม ทุกๆอย่างดีขึ้นแล้ว ไม่มีคนติดยา ไม่มีใครพยายามจะฆ่าใคร ใช่ เรื่องที่ผมเล่าในตอนนี้มันก็เป็นแค่เรื่องในอดีตของผม และผมแค่อยากจะเล่าให้พวกคุณได้ฟัง แล้วผมก็อยากจะให้พวกคุณได้รู้ว่า ถ้าพวกคุณเจอแบบนี้มันจะเป็นยังไง ในขณะที่พวกคุณฟังมันถึงขนาดนี้พวกคุณก็คงจะสงสัยแล้วนะแบบ ทำไมที่ผมถึงไม่เลิกกับแฟนใช่ปะล่ะ <laughs> แบบจับแฟนตัวเองได้กี่ครั้งแล้วว่าเขาเสพยา ในขณะที่แบบเขาสัญญาแต่เขาก็ยังแบบ ทำต่อเงี้ย สาเหตุที่ผมไม่ยอมเลิกก็คือเป็นเพราะว่า คือผมสัญญากับพ่อเขาไว้น่ะ ลูกผู้ชายนี่จริงไหม เราสัญญาไว้ว่าเราจะปกป้องเขา เราจะดูแลเขา ซึ่งผมสัญญาไว้แล้ว ผมก็ต้องทำตาม อย่างที่พูดออกไป ผมเลยไม่เลือกสักทีหนึ่ง ถึงแม้ในใจตัวเองจะบอกแบบลึกๆว่าแบบเฮ้ยฉันอยากจะไปหาผู้หญิงคนอื่น ฉันทำงานทุกๆวันมีคนมาจีบฉัน ฉันจะไปหาพวกเขาก็ได้ แต่แล้วถ้าสมมติว่าฉันไปหาพวกเขา เราก็ต้องเริ่มใหม่ กับผู้หญิงคนคนนั้น แล้ว เราจะทนกับนิสัยของคนนี้ได้ไหมถ้าเกิดว่ามันอาจจะแย่ กว่าคนแรกด้วยซ้ำก็ได้ที่เราเจออยู่แบบเนี้ย ผมคิดอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบ ไม่ไปหาคนอื่น ผมเลือกที่จะคบกับผู้หญิงคนคนนี้ ถึงแม้เขาจะ เคยพลาดอะไรมาหลายๆอย่าง แต่มาจนถึงตอนนี้แล้ว เขาดีได้ เขาเลิกยุ่งกับของพวกนั้นแล้ว ผมมีความสุขมากเลยนะ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก และเขาก็ มีความสุขกว่าแต่ก่อนมากจริงๆ โอเค ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ and กด Subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผม ไว้เจอกันใหม่ part นะครับ สำหรับวันนี้ก็
You read my mind. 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 You.